วันนี้ผมจะพาไปล่าไก่ป่า1วัน ตรงนี้ก็มีน่าจะเป็นรอยไก่ป่า เดี๋ยวเราจะทำกับดัก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ดื่มแล้วไม่ขับ
สวัสดีครับผมบังเชียวสายเบิร์นกล้าม วันนี้ผมจะพาไปล่าไก่ป่า1วัน เมื่อเช้าผมได้เข้าป่าผมก็ได้เจอไก่ป่า บินไปนู่นเดี๋ยววันนี้เราจะทำกับดักไก่ป่าเดี๋ยวไปทำกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะเข้าป่านะครับทุกคน ตรงนี้มันเป็นแหล่งน้ำด้วยนะครับเมื่อเช้าที่ผมได้เจอไก่ป่าแถวๆนี้นะครับทุกคน ที่บางมาหาหนองไม้แล้วก็เจอไก่ป่าแถวๆนี้บินไปนู่น เมื่อเช้าเดี๋ยวเราจะทำกับดักไก่ป่า เฮ้ย เนี่ย มันเป็นรอยตีนไก่ป่านี่ เมื่อเช้าอ่ะที่พี่บังได้เห็นแถวๆนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นไก่ป่ามาหาอาหารแล้วก็ลงกินน้ำ แถวๆนี้ก่อนที่เราจะทำกับดักไก่ป่าเราต้องหาไม้ เราต้องไปตักไม้ก่อนนะครับทุกคนต้องมีเชือกด้วยนะ เชือกยังไงก็ได้อย่างนี้ก็ได้เชือกแบบอื่นก็ได้ได้หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาไม้ก่อนนะครับ เราต้องหาไม้ที่เหนียว
Okay.
มันจะไม่หัก เวลาไก่มันดิ้น มันจะไม่หักโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับทุกคน รู้สึกฝนจะตกแล้วอากาศไม่ค่อยดีร้อน
Okay.
ตรงนี้ก็มีน่าจะเป็นรอยไก่ป่า เดี๋ยวเราจะทำกับดักตรงนี้เลยครับทุกคนมาดูกัน มาดูวิธีทำกับดักไก่ป่านะครับทุกคนไม่ยากทุกคนก็สามารถทำได้ทำแบบง่ายๆสมัยโบราณเขาทำกัน มัดอย่างนี้
Okay.
นะ ต้องขุดก่อนนะครับทุกคน ขุดให้ลึกเลย น่าจะได้เนี่ย ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกับดักไก่ป่ากัน
ต้องเจาะอันนี้ เจาะข้างนี้ โอเค แล้วเจาะฝั่งนี้ โอเค ไก่
นี่ครับทุกคนตอนนี้กับดักไก่ป่าของผมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่ามันใช้งานได้ไหม ใช้งานได้นะครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังใส่เหยื่อให้ไก่ครับเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาดูอีกครั้งว่าจะได้ไก่ป่าหรือเปล่าถ้าได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำเมนูอะไรผมก็จะตั้งกล้องตรงนี้มาดูกันว่าจะได้ไก่ป่าหรือเปล่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะครับทุกคน ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูกับดักไก่ป่ากัน ตอนนี้ผมได้ไก่ป่ามา1ตัวนะครับทำเมนูอะไร
ไก่ถัง
ทำไงอ่ะ
ก็เผาในถังไง
โอเคเดี๋ยวเราไปทำไก่ถังกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าไก่ถังของจะน่ากินสักแค่ไหนตอนจะทำไก่ถังเราต้องไปเชือดคอไก่ก่อนเพราะว่าคนอิสลามเขาถือกันเวลาจะกินไก่ต้องเชือดคอก่อนถ้าคนพูดก็ผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงนะคนอิสลามเขาถือกันนะพี่บังกลับไปเอาสัมภาระถังและก็ยางมอไซค์นะเครื่องหมักของเราก็มีหอยน้ำร้นแล้วก็เกลือขมิ้นตะไคร้ข่าแล้วก็รากผักชีเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่บังจะทำไก่ถังจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเอาใบตองมาปูกันโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มหมักไก่กันที่เป็นสูตรเฉพาะบังนะ ครก เอาไว้ตำ ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
จะตำไง
ตำแบบธรรมชาติ
โอเคเดี๋ยวพี่บังไปหาครกในป่า เหนื่อย เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักไก่กันเมื่อกี้พี่บังไปหาไม้ไผ่เอาไว้ตำเครื่องหมักไก่เครื่องหมักไก่เราจะมี4อย่างมีรากผักชีใส่ลงไปกระเทียมใส่ลงไปตะไคร้ใส่ลงไป ใส่ยากใส่เย็น ชีวิตอยู่ในป่าก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน โอเคพี่บางใส่หมดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มตำให้ละเอียด
โอเค ตอนนี้ได้เข้าที่แล้ว เรามาเทกัน ไม่ออก ไม่ออก ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ตอนนี้เครื่องหมักของเราละเอียดเกินพอแล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กัน ใส่ซอสหอยนางรมลงไปใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ คนชอบอันนี้พี่บังได้เตรียมเอาไว้ใส่รสดีใส่น้ำตาลอันที่จริงเขาใส่น้ำตาลปี๊บนะแต่พี่บังไม่มี มีแต่น้ำตาลทรายใส่เกลือใส่น้ำปลานิดหน่อยโอเคตอนนี้เสร็จ แล้วนะครับทำแบบนี้เลย นี่ไก่ของเราเมื่อกี้ผมก็ได้ไปเชือดคอแล้วแล้วก็เอาขนออกหมดแล้วแล้วก็เอาขี้เอาไส้อะไรออกไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาทำหมักกัน หมักไก่1 ชั่วโมง หา ยัดใส่ในท้อง
ยัดใส่ในท้อง ขาดอะไร ขมิ้นลืมใส่ขมิ้นด้วยนะทุกคนเมื่อกี้พี่บังลืม ขมิ้นต้องใส่นะทุกคน โอเคพอละ
แล้วก็เอาตะไคร้หั่นอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็ยัดเข้าท้องไก่ใส่ในนี้เลยโอเคตอนนี้เราทำการหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายใส่ถุงโอเค เสร็จแล้วเราจะหมักไก่1 ชั่วโมง ฝนจะมาด้วยนะครับไม่รู้ว่าพี่บางจะได้ย่างไก่หรือเปล่า ดูฟ้ามืด
ไป ปกตินะกู
โอเคครับทุกคนตอนนี้สถานการณ์ฝนตกแล้ว ไม่รู้ว่าพี่บางจะ เผาไก่ได้หรือเปล่าถ้าฝนตกหนักๆพี่บางก็ไม่สามารถ เผาไก่ได้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เอาไก่ใส่ในถังแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาปิดฝาแล้วก็จุดยางแล้วก็เผาเลยครับ ต่อจากเมื่อวานพี่บางไม่สามารถเผาไก่ย่างได้เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักพายุ โคตรแรงเลยเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุการณ์เมื่อวานพี่บางก็พยายามจะเผาไก่ย่างแล้วนะแต่ ฝนมันไม่หยุดเลยพี่บางก็เลยไม่ได้ถ่ายเมื่อวานก็เลยมาถ่ายวันนี้เหตุการณ์เมื่อวานที่ฝนตกหนักกระจัดกระจายเลยเข้าของ ดูใบต้นกล้วย เมื่อวานอยู่นี่หมดนะ มาอยู่นี่เลยเนี่ย แล้วก็ ถังของเรา ดูดิ ดูถังของเราเนี่ย มาอยู่นี่ เมื่อวานอยู่นู่น มาอยู่นี่เพราะว่าพายุแรงเมื่อวานเดี๋ยวไปดูน้ำ ดูน้ำขึ้นเมื่อวานนะฝนตกหนักเมื่อวานไม่มีน้ำนี่ขึ้นมาเยอะเนี่ยลึก โห แย่เลยเมื่อวาน โอเคเดี๋ยววันนี้พี่บางจะพาไปทำไก่ถังจากเมื่อวานพี่บางก็ไม่สามารถเผาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่บางก็พาไปเผาไก่ย่างหรือไก่ถัง โอเคเดี๋ยวไปดูกันก่อนเราจะเผาไก่เราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะว่าเวลาเราเผาไก่กลัวว่าไฟมันจะลามมันจะเกิดไฟไหม้ในป่าได้ตอนนี้พี่บางก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาขุดหลุมไว้นิดนึงรู้ไหมว่า ขุดเพื่ออะไรเพื่อว่าจะไม่ให้ควันยางมอไซค์เข้าเพราะว่าเวลาควันยางมอไซค์เข้ามันจะได้กลิ่นยางในไก่ในตัวไก่ เราต้องขุดให้มันลึกนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรามาขุดไก่ ตอนนี้เราขุดเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาใบตองมารอเพื่อจะตั้งไก่ด้านล่าง โอเค ตอนนี้เราได้ใบตองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไก่ใส่ในถังแล้วก็มาวางในนี้แล้วก็จุดไฟ อันนี้เป็นไก่ของเมื่อวานหมักไว้ทั้งคืนเลยเมื่อวานทำไม่ได้ฝนตกหนัก เดี๋ยวเรามาทำวันนี้ โห กลิ่นหอม เดี๋ยวเราใส่ในถังแล้วก็วาง อย่างนี้ วางไก่อย่างนี้ให้ไก่อยู่เท่าๆกัน ไก่จะได้สุก
Okay.
พร้อมกัน อันนี้เป็นน้ำมันเบนซินเทรอบๆ จุด โคตรร้อนเลย ดูบรรยากาศ ฝนจะตกอีกแล้ว พี่บังต้องรีบ ทำเดี๋ยวฝนมาแบบเมื่อวานพี่บัง ก็ไม่สามารถเผา ได้ต่อ
Okay.
เผาไก่ได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้ว เหลืออีกครึ่งชั่วโมง เราเผาถึง1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว เวลานี้เราต้องรอไก่สุกอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาหาอะไรทำ นอนรอไก่สุกวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวก็จะกินไก่มาดูกันว่าไก่ของพี่บังจะสุกหรือว่าจะไหม้ ก็มาลุ้นกันพร้อมๆกับพี่บังว่าไก่พี่บังจะสุกหรือว่าจะไหม้ตอนนี้พี่บังเหนื่อยมากพี่บังจะนอน อยู่ใกล้ไฟไม่ได้ร้อน พี่บังต้องอยู่ไกลๆ โอ้ร้อนมาก ครบ1 ชั่วโมงที่พี่บังรอ คอยเดี๋ยวเรามาดูว่าไก่พี่บังจะสุก หรือเปล่า ด้วยใช้เวลา1 ชั่วโมงเดี๋ยวพี่บังก็จะเคลียร์เสกที่ยางรถเอาออกให้หมดก่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไก่พี่บังจะไหม้หรือว่าจะสุก ตอนนี้ไก่พี่บังได้กลิ่นหอมมากเลยนี่ขนาดยังไม่ได้เปิดถัง ก็ได้กลิ่น เข้าจมูกแล้ว พี่บังก็จะเปิดไก่ให้ดูนะว่าไก่พี่บังสุกหรือว่าไม่ แทนแทนแทน ดูไก่ของพี่บานสิไม่ข้างบนนะทุกคน แต่ด้านล่างไม่ได้ไหม้แค่เดี๋ยวเรามานั่งกินกัน ดูว่าพี่บานจะกินได้ไหม ดูหน้าตาไก่น่ากินไหมเดี๋ยวเราจะแกะสีดำๆออก โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่บังได้เคลียร์เอาหนังที่ไหม้ออกหมดแล้วสามารถกินได้นะ นี่กินได้ วันนี้พี่บังก็เคลียร์ สีดำๆออกไปหมดแล้ว เพราะว่าเราใส่น้ำตาลเยอะมันก็เลยไหม้ อันที่จริงเราใส่น้ำตาลนิดๆ เรากินกับซีฟู้ด โคตร Amazing เลย สุดยอด เนื้อไก่นี่นุ่ม ไม่เหนียว ดู เครื่องนะเครื่อง ที่เราหมัก เต็มคาราเบล โคตรสุดเลย อร่อยมาก กินไหมกินไหม กินไหม เดี๋ยวให้ ตัวเล็กชิม เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง โอ้ อร่อยอร่อยเขาพูดไม่ค่อย เขาพูดยังไม่ได้นะทุกคน4 ปีแล้วพูดยังไม่ได้ โอ้เนื้อฉ่ำเลย กลิ่น ที่เราหมักไว้ หอม ดีจมูก อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นของทีมงานของเราทำไว้โคตรเด็ดเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดมาก บอกแล้วกล้อง เดี๋ยว ส่วนนี้เราก็จะแบ่งให้ทีมงานของเรา ให้ตากล้อง เรากินคนเดียวไม่หมดหรอกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ตากล้องกิน เผ็ดเผ็ด <laughs> มาทำไมก็ไม่รู้ตัวเล็กไม่ได้ช่วยอะไรเลยช่วยแต่แดกอย่างเดียว อร่อยอ่ะอร่อยจริงๆโอ้ เนื้อไก่นี่ ไม่อยากจะพูดเลย จริง เนื้อไก่นี่แบบนุ่มไม่เหนียวอ่ะ ให้ทุกคนดู เนื้อไก่ สุกพอดีไม่มีเลือกไม่มีอะไร เลย สุกแบบพอดีพอดี ตก ฟินเกิน เสียดายพี่บังไม่เอาข้าวมา ถ้ามีข้าวก็ อิ่มเนี่ยกินทั้งวันอ่ะ จริง กระดูกอ่อนอย่างนุ่มอ่ะ โคตรฟินเลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคลิปหน้าพี่บังจะทำอะไรที่ไหนก็ฝากกดติดตามพี่บังด้วยนะคลิปนี้พี่บังขอกินให้หมดก่อน โอเคครับ